จะกินไปไหนอะ
อ้าว ไม่ถามรถก่อนเหรอ
ช่างหัวรถแม่งไปดิ ว่าแต่นายกำลังมีปัญหาใช่ไหมงั้นกูขอแนะนำนี่ มันคือร้านขายไอดีแท้ราคาถูก อ่ะ รับไป
อาตากูอา โอ้ มันสุดยอดจริงเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไอช็อป เอ็ม ซี ร้านขายไอดีแท้ราคาถูก ซื้อเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ดเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็พูดเยอะไม่ได้นะ เพราะว่าผมเจ็บคอมาก แต่ยังไงผมก็ยังพูดเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละ ฮ่าฮ่า คือวันนี้เราจะมาสร้าง TikTok Hack กันนะทุกคน โอเค อันนี้จะเป็น TikTok Hack แนวแบบว่าแนวสยองขวัญนะครับ แนวแบบเป็นไปไม่ค่อยได้เนาะ สลับ Minecraft โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูคลิปแรกกันเลยดีไหมเออใช่ อืม อันไหนดีทุกคน ทุกคนอยากได้อันไหน ผมอยากลองอันเนี้ย อันนี้คือมัน โอ้เขาโยน Apple Enchant ให้ เอ็น พี ซี ครับ อุ้ย เอ็น พี ซี ลอยได้ แล้วไงต่ออ่ะ เอ้า ต้องรอแล้วทุกคน ต้องรอแล้ว อ่า Golden Apple จะได้ไหมทุกคน ทุกคนว่าได้ไหม โอ้ ไม่ได้อ่ะ <coughs> โอเคครับ คือเขาหลอกเรานะครับ อันนี้ เฮ้ย อันแรกก็เฟลเลยทุกคน ทำไงดีอะ เฮ้ย เรามาต่ออันที่สองดีกว่านะ อันนี้เหรอ เอาทองมาสาม โอเค แล้วก็ อู้ได้ไข่ เดี๋ยวนะ ผมอยากรู้สูตรขาเมื่อกี้ โอเค แล้วเราเตรียมของก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน เราก็เอา redstone torch แล้วก็เอา netherrack netherrack yeah แล้วก็ผงไฟใช่ปะ ไฟเขาชื่อเขาเรียกชื่อว่าอะไรอะ blaze powder โอเค ต่อไปนะครับ เราต้องเอา เอ่อ โต๊ะ craft นะครับ crafting table โอเคครับ ถ้าจำไม่ผิดต้องวางอย่างนี้นะครับ นี่นี่นี่ ประมาณนี้เลย มันไม่ได้อ่ะ เราลองดูคลิปเขาว่ามันเป็นไงนะ เนี่ย ผมก็คราฟเหมือนนะทำไมไม่ได้เนี่ย ฮะเขาตั้งชื่อว่าฮีโร่บายนะครับ เป็นไง เป็นไงดูดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เกิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ย มีฮีโร่บายมาด้วยครับ เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ ทำไมผมทำไม่ได้วะ นั้นดูอันนี้แล้วกันว่าทำได้ไหมครับ อันนี้เหมือนเขากำลังเดินอยู่นะ แล้วเขาเหมือนไปเจอ โอ้ อะไรเขาสื่อโทเทมแล้วเขาเจออะไรเนี่ยสัญสัญลักษณ์ ไม้กางเขนนะครับอุ๊ เฮ้ยมีเอฟเฟกต์มาด้วยทุกคนดูดิ อุ้ย มีเอฟเฟกต์มาด้วยครับแล้วไงต่อครับ แต่โอ้บล็อกลอยได้ไงอ่ะ เป็นไงต่ออุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยอันนี้น่าสนใจครับ ผมว่าอาจจะทำได้ก็ได้นะ โอเค <coughs> นั่นผมจะมาลองทำวันนี้แต่ก่อนผมขอเตรียมของก่อนนะเผื่อเราตายนะครับผม อ่าเราใส่ของให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เขาใช้ soul sand ใช่ปะ นี่ soul sand เนาะ เออเราต้องปรับเป็น time set night นะทุกคนเพราะว่าเขาทำตอนกลางคืนเนาะ โอเค time set night นะครับ ปรับให้มันมืดหน่อยโอเคครับ นี่ประมาณนี้เนาะใช่ไหม น่าจะประมาณนี้แหละนะแล้วก็เอา redstone torch ประมาณนี้ปะ ต้องดูคลิปก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราทำไม่เหมือนนะใช่ โอเคครับเป็นตอนกลางคืนนะแล้วไงต่อครับ ไหนดูสิ เอ่อ โอเค เขาวางเหมือนเราเลย หนึ่งสองสาม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะต่อไปนะครับ ผมต้องเอาโทเทมนะทุกคนโทเทมใช่แล้วก็ game mode ศูนย์นะทุกคน game mode survival ใช่ แล้วก็ ถ้าโยนนะครับมันต้องมีเอฟเฟกต์นะครับผม โอเคทุกคนคิดว่ามีไหมถ้าคิดว่ามีก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะใช่ใช่ใช่โอ้มันต้องเกิดแล้ว โอเค เฮ้ยทุกคน ทำได้เหรอ ทุกคนอันนี้ทำได้ว่ะแปลกแปลกมากแปลกมากอันนี้ มันยุอะไร โอ้เป็นไงครับผมขอดูหน่อยสิ โอ้ อุ้ยเหมือนในคลิปเลยอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเหมือนในคลิปเลยอืมอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันลุมผมไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย อืม อืมสู้แบบสู้แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่ในแมนชั่นปะ ตัวนี้มันสู้ยากมาก แล้วก็น่ารำคาญมากด้วยนะจ๊ะน่ารำคาญมากด้วยนะจ๊ะน่ารำคาญมากด้วยนะจ๊ะ น่ารำคาญมากด้วยนะนะอืมไอตัวนี้ก็น่ารำคาญนะเนี่ยอืม อืม อะไรตัวเปียกอะไรตัวกระเปียกอะไรตัวกับ เปียกตัวกระเปียกเหรอ นะอันนี้ถือว่าทำได้ทุกคนสุดยอดมากเลยอะเจ๋งมากเจ๋งมากอันนี้เจ๋งมากเลย ลองเอาไปทำกันดูนะว่าทำได้ไหมครับอันนี้ผมไม่ได้ลงมอนนะจริง ผมทำได้เฉยเลยอะแปลกมากเลย ใครทำไม่ได้ก็อย่ามาด่าผมนะผมไม่รู้ว่าเนี่ยมันแล้วแต่ Minecraft เวอร์ชันของคุณหรือเปล่า คลิปที่แล้วคลิปผีเปรตอะด่าผมเยอะมากเลย เออผมไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย เนี่ยของผมมันก็ทำได้นะ โอเครู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับอ๋อเหลือตัวหนึ่ง เป็นไรนะ มาสิมาสิมาสิ อืมทำไมล่ะทำไมล่ะโอเคได้แหละ นะ อันนี้ถือว่าสำเร็จไปแล้วทุกคน แล้วก็ได้ โอ้ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เหมือนในคลิปเลย โอเค เอาไป คลิปไหนดีครับ คลิปนี้ไหม โอเค คลิปนี้แล้วกัน เฮ้ย ได้ดาบยาวนะครับ แล้วไงต่ออ่ะ อืม อุ้ย ดาบยาวตีได้หลายคนด้วยนะ เฮ้ย อันนี้สุดยอด อันนี้ไม่รู้จะเป็น Data Pack หรือเปล่านะครับ โอเค งั้นผมลองใน Minecraft ปกติแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีไหมนะ อันเนี้ย โอเคทุกคน อย่างแรกต้องเอาดาบที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ใช่ ดาบที่ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็ stick นะทุกคน stick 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 แล้วก็ crafting table อยู่ไหน อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผม นี่ ดูที่ว่าจะทำได้ไหมครับ ทุกคนว่าได้ปะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน มา สาม สอง หนึ่ง อาชิบฮ่าหยอกหยอกหยอก โอเคมา สาม สอง หนึ่ง อุ้ย ทุกคน มันทำได้นะ ดูสิ โอ้ทุกคนลองเอาไปทำกันดูนะครับเนี่ย อืม โห แล้วมันตีโดนหลายตัวนั่นน่ะ โอ้ยอันตรายเหมือนกันถ้าเอาไปตีแล้วโดนเพื่อนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ผมแบบเนี่ยเห็นไหมบางทีก็โดน creeper ครับ สุ่มโอกาสโดนนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค อันนี้รู้สึกว่าจะทำได้นะครับ เออ อาจจะเป็นเวอร์ชันนี้ก็ได้ นี่ผมใช้เวอร์ชันหนึ่งจุดเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ ไป เรามาดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เราไม่ดูดีกว่า เราจะดูอันใหม่ อันนี้เหรอ อืม โอเค โอเค วางดอกไม้ wither สี่อัน แล้วก็วาง obsidian โอ้ขอโทษครับ ไม่สบาย โอเค สอง สาม โอเค สามช่อง แล้วก็วาง end crystal นะครับ โอเค แล้วก็วาง sapling หรือเปล่า อุ้ย จริงด้วยครับ เป็นไงต่อครับ คุณคิดว่าเป็นไงวะ อุ้ย เออ มันเป็นต้นไม้อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ต้นไม้ ต้นไม้เดินได้ เดี๋ยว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  มันมีต้นไม้เดินได้ด้วยเนี่ย อืม อุปกรณ์นะครับ เราต้องใช้ obsidian นะครับ obsidian ใช่ obsidian อีกอย่างหนึ่งเราต้องการใช้ sapling นะครับ sapling ใช่ sapling แล้วก็ end crystal นะครับ อ่ะฮะ ต่อไปเป็น wither นะครับ โอเค เราต้องไปสร้าง biome นี้นะครับ เรามา time set day ดีกว่า เพราะว่าเขาทำตอนเช้านะเดี๋ยวมันอาจจะมีผิดพลาดกันได้นะครับ นะ เออ monster หายก่อนดิ ดีมาก monster อ่ะฮะ <coughs> เขาวางนี่เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็วางหนึ่งสองสาม ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หนึ่งสองสาม หรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่า ใช่ ผมว่าอย่างนี้เลยครับ นี่ ทุกคนคิดว่าทำได้ไหม ถ้าได้อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ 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 กดไลค์ด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไม่มีดาบนะครับ เดี๋ยวเราตายไปหนึ่ง ถ้ามันทำได้จริงนะ ผมจะเหวอมาเลย เราอาจจะตายก็ได้ จริง นี่ผมไม่ได้คัดเลยนะเนี่ย มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน ผมให้โอกาสทุกคนกดไลค์นะครับ คลิปนี้ ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง เอ้ยทุกคน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย มันทำได้ทุกคน ปึ๊บ เราต้องใช้ step นะครับ เราต้องใช้ step หลอกฆ่ามันนะครับ step นี่ไง step เป็นไงล่ะ step เป็นไงล่ะ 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 อืม อุ้ย จะโหดมาก อุ้ย เฮ้ย โหดอะ อุ้ย ฆ่าได้ด้วยนะเนี่ย โหดมากเลยทุกคน ตัวเนี่ย โห ลองเอาไปทำกันได้นะ ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันอะไรนะ เออ ทุกคน ลองไปทำกันได้ ใช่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  โอเค โอเคครับผมก็มาดู TikTok อันต่อไปเลยดีกว่านะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่ามันเฟี้ยวมากนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเฟี้ยวเหมือนผมอัพหรือเปล่านะครับทุกคน มา เรามาดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ผมคือผมได้เตรียมฉากแล้วไง นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ต้องวาง เขาเรียกว่า Obsidian นะครับ Obsidian เราขอเตรียมของก่อนนะ Obsidian Ender Chest นี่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 ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ผมก็จะวาง Obsidian อย่างนี้ สองอันใช่ปะล่ะ ห่างกันประมาณกี่บล็อกนะ สองบล็อกเหรอ โอเคก่อนห่างกันสองบล็อกเราห่างกันบล็อกเดียวอะ ชุบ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  นี่สร้างสร้างมันสวยๆหน่อยครับ นี่ สองบล็อกชึบชึบนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันวางไม่ได้เนี่ย ทุกคน ทำไมเราวางไม่ได้นะ แปลกจัง อืม โอเคครับ ช่างมันเถอะ โอเค เรามาวางกล่องนี้เลยนะทุกคน นี่ ผมขอสร้างอะไรให้มันสวยก่อน รู้สึกว่านี้จะ มัน มันเหมือนวางได้แต่มันหายแบบวะ ทำไมทำผมไม่แน่ใจวะ อ้าว อันนี้วางได้ปะ อืม แป๊บนึงนะ ชึบ ทำไมของเราวางไม่ได้วะ งงมากเลย เดี๋ยวต้องสร้างฐานอีก ลองสร้างฐานดูนะครับ ไม่ได้วะ ชุบ หรือว่ามันห้ามเข้าใกล้กล่อง Ender สุดเทพ เอาเป็นว่า เอ่อ ช่างมันเถอะครับ มา จากนั้นดูคลิปก่อนนะครับ โอเค ต้องเอาไก่ไข่มังกรเนาะ กิฟฟรีโตส เอ่อ ไม่ครับ ดากอนเอกนะครับ มาวางตรงนี้ อ่ะฮะ ต่อไปก็เอา redstone นะครับ นี่ redstone แล้วก็เอา lever ใช่ไหม lever นี่ประมาณนี้นะครับ ถ้ากดปุ่มจะเกิดอะไรขึ้น <coughs> โอ้ มังกรจะมานะครับ อู้เฟี้ยวมากครับอันนี้ <coughs> นั่นผมลองทำเลยนะ อันสุดท้ายแล้วทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน เอ่อ ประมาณนี้ปะเออ น่าจะประมาณนี้แหละ มา ทุกคนคิดว่าทำได้ไหมครับ โหวตเลยครับผม สาม สอง หนึ่ง โอ้ my god มันทำได้นะครับ ดูสิ งอ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ก็ที่อยากให้ทำอีกลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ